The Secret Romantic Guest House สาวงามกับสามบัณฑิต อี พี ที่ สิบสี่ แม้เป็นเพียงภาพลวงตาก็ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ต่อให้ท่านบัณฑิตที่ข้ารู้จักจะไม่มีตัวตนอยู่จริงก็ตาม ข้าไม่เคยคิดเลยเจ้าค่ะ ว่าข้าจะได้เห็นแล้วลอกคลื่นสีน้ำเงินนี้อีกครั้ง แม่นางข้าเปลี่ยนไปเพราะได้เจอท่าน ท่านเองก็คงเปลี่ยนไปเช่นกัน ท่านเคยบอกว่าอยากลืมอดีตนี้เจ้าค่ะ เช่นนั้นก็ลืมเถิดเจ้าค่ะ ข้าก็จะลืมเช่นกัน ข้าจะพยายามลืมเจ้าค่ะ แม่นางช่างกล้าหาญยิ่งนะกล้ากว่าใครในโลกล่า สัญญากับข้าอย่างหนึ่งนะเจ้าค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าทิ้งข้าไว้ลำพังนะเจ้าค่ะ ยิ้มเบาๆให้กันเป็นการให้สัญญาว่าจะไม่ทิ้งกัน วับมาต่อที่จางแทฮวา จะให้ข้าทำเช่นไรกับยุนฮงจูดีขอรับ ต้องยืนยันให้แน่ใจก่อน หากนางยังมีชีวิตอยู่จริงข้าจะปลิดชีพนางเสีย วาบมาที่เรือนเล็ก คิมชียอนมาส่งยุนฮงจู ข้าละเกียจหน้าหนาว เหตุใดกลางวันถึงสั้นเหลือเกิน รีบไปเถิดเจ้าค่ะ หากมีคนมาเห็นเราเข้าล่ะ ไหนว่าไม่ให้ข้าทิ้งเจ้าไว้ลำพัง จังหวะนี้จางแทฮวากับสมุนก็กระโดดข้ามกำแพงเข้ามา ดูให้เห็นกับตาว่ายุนฮงจูนั้นยังมีชีวิตอยู่จริงก็ได้ ข้าไปแล้วนะ หลังค่ำคืนอันยาวนานผ่านพ้น ไว้พบกันพรุ่งนี้นะ แม่นางฮงจู โอ้พระเจ้า แม้จะเห็นเองกับตา ข้าก็ยังไม่อยากเชื่อเลย ยุนฮงจูยังมีชีวิตอยู่ ให้ข้าจับนางเลยดีหรือไม่ขอรับ จะให้ข่าวลือแพร่ออกไปไม่ได้ข้ามีแผนแล้ว หาที่ฝังร่างนางไว้เป็นพอ นางยังมีชีวิตอยู่ แต่นางเคยตายมาแล้วครั้งหนึ่ง เราก็แค่ส่งนางกลับไปเงียบๆ เมื่อคิมชียอนเดินกลับออกมาจากเรือนเล็กเขาก็เห็นจองยูฮานั่งอยู่ที่หน้าชานเรือน รอยยิ้มบนใบหน้าของคิมชียอนจึงหายไป เขาทำท่าทางนิ่งเฉย เพื่อจะเดินผ่านไปโดยไม่อยากทักทายจองยูฮา ว่ากันว่าเกล็ดหิมะมีเงาคอยปกป้องเขาเพียงผู้เดียว เป็นเจ้าเองหรอกหรือปกติสะเพร่าถึงเพียงนี้เลยหรอ หากมีใครมาได้ยินเข้า ระหว่างเราชวนอึดอัดไปหมดแล้วสินะ เปิดอกคุยกันก็ไม่ได้ เราก็ไม่เคยสบายใจ เวลาอยู่ด้วยกันเสียทีเดียวนะ ต่างก็มีความลับท่วมหัวทั้งนั้น ข้าชอบมุกตลกของเจ้ายิ่งนัก แต่ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่ามุกตลกเป็นกลยุทธ์ที่เจ้าใช้ซ่อนเร้นความรู้สึกที่แท้จริง งั้นข้าบอกเรื่องนี้ด้วยดีไหม คิมชียอนโน้มตัวเข้าไปกระซิบใกล้ๆจองยูฮาด้วยน้ำเสียงราบเรียบและไม่ตลกเอาเสียเลย คนคุ้มกันจะกำจัดทุกคนที่มาคุกคามเจ้านายตนเอง ฉะนั้นอย่าได้เข้ามาในรัศมีคมดาบของข้าเชียว เจ้ายังไม่เชื่อใจข้าสินะ คิมชียอนไม่ตอบแล้วเดินเข้าห้องไป จองยูฮาแอบผิดหวังที่ถูกเข้าใจเจตนารมณ์ผิดไป วาบมาที่เช้าวันใหม่ คิมชียอนก็ได้มาคุยกับคังซาน ฮวายองเป็นคนส่งมือสังหารมาหรือเหตุใดนางถึงอยากให้ข้าตายนางคงปรารถนาให้ผู้อื่นขึ้นครองบัลลังก์เรื่องที่เกิดที่ลานเป็นความผิดพลาดของพวกข้าข้าผิดเองที่สะเพร่าเจ้าต้องอธิบายก่อนไม่ใช่หรือว่าใครเป็นคนส่งพวกนั้นมาข้าออกโรงเตือนเสียงแข็งไปแล้วเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกทรงเชื่อทุกอย่างที่เขาพูดหรือพะยะค่ะไม่เชื่อหรอกแต่มีคนเคยบอกข้าว่าหากเราปรารถนาสิ่งใดสุดหัวใจก็ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้เจ้าคงอยากกำจัดอสูรร้ายบนบัลลังก์พอๆกับข้าข้าจะลองเชื่อในความปรารถนาแรงกล้านั้นดูสองหัวย่อมดีกว่าหัวเดียวไม่ใช่หรือทำอะไรกันเจ้าคะสะดุ้งโหยงกันทำไมสมคบคิดอะไรกันอยู่หรือเจ้าคะดันโอทำไมเจ้าออกมาแต่เช้าเชียวจะเพราะอะไรได้เหรอเจ้าคะไม่กินข้าวเช้ากันหรือไงเจ้าคะกินกินสิแล้วทุกคนก็เดินตามไปที่ห้องกินข้าวจองยูฮาสะกิดคังซานเพื่อคุยบางอย่างให้รับรู้เอาไว้ข้าบอกดันโอแล้วเรื่องอะไรว่าข้าชอบนางมากเจ้าไม่จำเป็นต้องบอกข้าก็ได้ว่าเจ้ารู้สึกอย่างไรกับนางข้าจะบอกว่าข้าจะไม่ตัดใจจากนางเช่นกันว่าอย่างไรนะเมื่อเจ้าขึ้นครองบัลลังก์แทนแล้วเจ้าจะทำเช่นไรกับดันโอ แน่นอนว่าดันโอก็ต้องเข้าวังกับข้าคิดว่าดันโอจะต้องการเช่นนั้นหรือนางเป็นเด็กที่ทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องพี่สาวและอีฮวาวอนนะเจ้าคิดว่าดันโอเหมาะกับวังหลวงที่หายใจหายคอแทบจะไม่ออกเมื่อต้องแบกรับความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงนางคงถูกจองจำไปตลอดกาลไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยหรือวาบมาที่วังหลวง <laughs> ทรงร่วมมือกันหรือพะยะค่ะทนทุกข์มาหลายปีแต่ก็ยังคงไร้เดียงสายิ่งนักอีกยอมกับข้าหมายมุ่งสิ่งเดียวกันเราจะต่อสู้ช่วงชิงมันมาด้วยกันตอนนี้อาจมีเป้าหมายเดียวกันแต่เมื่อโค่นล้มฝ่าบาทแล้วผู้ใดจะได้ครองบัลลังก์ต่อพะยะค่ะพระราชนัดดาไม่มีใครในโลกนี้จะเต็มใจสละอำนาจที่ได้มาหรอกพะยะค่ะหรือว่าทรงหวาดหวั่นว่าพระหัตถ์จะแปดเปื้อนพระโลหิตของพี่น้องใช่ข้ากลัวว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะหันดาบเข้าหากันทว่าข้าจะไม่ยอมจำนนต่อความกลัวข้าจะเดินหน้าต่อไปคอยดูก็แล้วกันว่าข้าจะเปิดประตูสู่โลกใหม่อย่างไรแล้วจังหวะที่คังซานเดินออกมารองหัวหน้าราชองครักษ์ก็บังเอิญมาเห็นว่าทั้งสองเดินออกมาจากมุมตำหนักเขาจึงมารายงานหัวหน้าราชองครักษ์ถ้าจะคุยกันเรื่องส่วนตัวขอรับอย่างลับๆด้วยหัวหน้าขันทีจะมีธุระกงการใดกับองครักษ์หลวงชั้นผู้น้อยเช่นนั้นจากนั้นหัวหน้าก็เรียกยุนกูนำเข้ามาสั่งงานเรียกพบข้าหรือขอรับท่านหัวหน้าจากนี้ไปจับตาดูคังซานไว้ข้าต้องรู้ให้ได้ว่าเขาคิดทำอะไรอยู่นอกรั้ววังหลวงขอรับแม้จะตกใจแต่ก็ต้องทำตามคำสั่งวาบมาที่พระสนมพักที่เสด็จมาเข้าเฝ้าฝ่าบาทแต่ถูกขันทีโนซองกิวสกัดเอาไว้เสด็จมาที่นี่ด้วยเหตุอันใดพะยะค่ะจะเรื่องอะไรได้ข้ามาเข้าเฝ้าฝ่าบาทไปกราบทูลให้ทีจะกราบทูลว่ากระหม่อมร่วมมือกับพระพันปีหรือพะยะค่ะก็เรื่องจริงไม่ใช่หรือกระหม่อมเองก็พอจะรู้อะไรมาเช่นกันทรงใคร่อยากฟังหรือไม่พะยะค่ะพระราชโอรสองค์โตน่ะได้ยินว่าหาใช่หน่อเนื้อของพระสนมเอกไม่ฝ่าบาททรงทราบหมดแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่โตสักหน่อยหากเหล่าเสนาบดีรู้เข้าทั้งพระราชโอรสองค์โตและแม้แต่ฝ่าบาทคงจะตกอยู่ในอันตรายจะทรงทำเป็นไม่ใส่พระทัยราวกับไม่ใช่เรื่องใหญ่โตได้จริงหรือพะยะค่ะพระสนมพักจึงจำเป็นต้องเสด็จกลับไปเพราะคำขู่ของขันทีโนซองกิวว่ามาที่ฝ่าบาทที่กำลังปลอมตัวออกนอกวังต้องทรงทำเช่นนี้ด้วยหรือพะยะค่ะหากข่าวลือเรื่องพิธีทรงเจ้าหลุดออกไปเหล่าเสนาบดีได้ลุกฮืออีกเป็นแน่หากข้าไม่ทำพิธีชีวิตข้าก็ตกอยู่ในอันตรายนะสิเมื่อฝ่าบาทเดินออกมาที่ด้านนอกก็เอ่ยชวนคังซานไปด้วยคังซานมากับข้าสิข้ามีอะไรน่าสนใจให้เจ้าดูพะยะค่ะฝ่าบาทวาบมาที่ตำหนักพระพันปีท่านอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายขอบคุณที่ตามหาซอนให้ข้านะเพราะท่านแท้ๆความปรารถนาอันยาวนานของข้าถึงได้กลายเป็นจริงได้ทรงพูดคุยกับพระราชนัดดาด้วยดีหรือไม่พะยะค่ะดีมากเขาเติบโตเป็นบุรุษที่ยอดเยี่ยมยิ่งแม้ชีวิตจะเผชิญความยากลำบากมาก็ตามตอนนี้พระพันปีทรงเป็นผู้เดียวที่จะปกป้องพระราชนัดดาได้พะยะค่ะตราบใดที่ฝ่าบาทยังประทับอยู่บนบัลลังก์พระราชนัดดาคงมีพระชนชีพอยู่ได้ไม่นานหากจะโค่นล้มฝ่าบาทต้องมีเหตุผลที่ฟังขึ้นมีพะยะค่ะเรื่องใหญ่หลวงเชียวละที่หากเหล่าเสนาบดีรู้เข้าราชสำนักได้พลิกกลับตาลปัตรแน่เรื่องความชอบธรรมของพระราชโอรสองค์โตพะยะค่ะดูสีหน้าพระพันปีสิวาบมาดูสถานที่ทรงเจ้าเข้าผีของฝ่าบาทอีชางนิดหนึ่งคังซานกำดาบแน่นสีหน้าเหมือนคิดจะทำอะไรแต่ซีรีส์ก็พาเราวาบมาที่คิมชียอนและยุนฮงจูที่กำลังจะออกไปเที่ยวกันข้าไปยืมม้ามาแม่นางอยากไปที่ใดบอกข้ามาได้เลยแห่งหนใดก็ได้เจ้าค่ะขอแค่มีท่านไปด้วยแล้วทั้งสองก็จูงมือกันเดินออกไปคุณพระช่วยลุงยุกโฮกับแม่นาจูมาเห็นเข้าเต็มสองตาฮงจูสะบัดมือคิมชียอนวิ่งได้สองก้าวนึกขึ้นได้ว่าไม่ทันเสียแล้วจากนั้นลุงยุกโฮก็กระโจนเข้าไป ขย่ำคอคิมชียอนทันทีเจ้าเด็กชั่วบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเฉียดเข้าใกล้เรือนเล็กเจ้ายั่วยวนฮงจูสินะท่านลุงไม่ใช่ขอรับไม่ใช่อะไรเล่าไอเด็กเวรโอ้ยเหตุใดต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเช่นนี้เล่าเจ้าคะคุยกันดีๆเถอะเจ้าค่ะคุยกันดีๆหรอหากมันฟังข้าคงไม่มาอยู่ตรงนี้หรอกไม่อยากจะเชื่อเลยเจ้าค่ะบัณฑิตที่อีฮวาวอนมีตั้งเยอะทำไมต้องเป็นเขาด้วยปฏิโทปฏิทังท่านบัณฑิตเขาไม่ดีตรงไหนทั้งรูปงามแล้วก็แล้วก็เขารูปงามนี่ปัดโทโอ้ยเหตุใดต้องเป็นคนนี้ด้วยสอบราชการก็ไม่ผ่านงานการก็ไม่มีทำสันหลังยาวไร้ประโยชน์สิ้นดีโอ้เจ็บจี๊ดเลยแฮะเรื่องไม่มีงานทำกับสันหลังยาวน่ะข้ายอมรับแต่ไร้ประโยชน์นี่เกินไปนะแม่นาจูพูดถูกแล้วไอเด็กผีมานี่เลยออกไปเดี๋ยวนี้อย่าเข้าใกล้เรือนนี้อีกเชียวนะมานี่เลยท่านลุงฟังข้าก่อนข้านี่แหละเจ้าค่ะที่ไม่อยากอยู่โดยไม่มีท่านบัณฑิตข้าต้องเก็บตัวอยู่เงียบๆมานานหลายปีเปรียบดังต้นไม้แก่ในเรือนเล็กในที่สุดข้าก็เพิ่งหายใจหายคอได้เพราะท่านบัณฑิตที่มาหาข้าเหมือนดั่งแสงตะวันแม่นางโอ้ซึ้งใจวับเข้ามาทำข้อตกลงกันดีกว่าเช่นนั้นก็เอาอย่างนี้ว่ามาเถิดขอรับขอเพียงท่านลุงอนุญาตข้าทำได้ทุกอย่างสอบราชการให้ผ่านหากเจ้าสอบราชการผ่านข้าจะยอมให้พวกเจ้าคบหากันสอบให้ผ่านหรือขอรับข้าเนี่ยนะทำไมไม่อยากทำหรือหากเจ้าอยากแต่งกับนางก็ต้องรู้จักทำมาหากินแต่งหรือเจ้าคะเรายังไม่ถึงขั้นนั้นสอบราชการผ่านและประสบความสำเร็จข้าจะทำให้จงได้เลยขอรับดีมากหากเจ้าขยันทุ่มเทก็ทำได้อยู่แล้ว ตัดภาพมาที่ฝ่าบาทขณะเดินทางกลับก็นึกอยากไปร่ำสุราที่อีฮวาวอนได้ข่าวว่าเจ้าพักอยู่อีฮวาวอนพะยะค่ะดันโอดูแลเจ้าดีหรือไม่นางคอยดูแลให้กระหม่อมสุขสบายเสมอมาพะยะค่ะเสด็จกลับวังเถิดพะยะค่ะดึกแล้วร่างทรงบอกว่าหากอยากขับไล่วิญญาณร้ายอย่าเพิ่งรีบกลับเรือนไม่ใช่หรือแล้วฝ่าบาทก็มองหน้าคังซานใช่แล้วทั้งหมดมาแวะที่อีฮวาวอนเคาะประตูเสียงดังกอกกอกกอกยุนดันโอก็รีบออกมาเปิดประตูกำลังจะออกไปเจ้าค่ะแล้วก็ต้องตกใจวาบมาถึงในเรือนดันโอก็รินสุราให้ฝ่าบาทมือสั่นขวดกระทบจอกสุราเสียงดังประมาอะไรถึงเพียงนั้นกลัวข้าจะกัดหรือไรหม่อมฉันไม่มีของว่างชั้นดีจะทูลถวายเลยเพคะไม่นึกไม่ฝันว่าจะเสด็จมาร่างทรงบอกข้าว่าอีซอนกำลังรอเวลาที่เหมาะสมจะเอาดาบจ่อคอข้าดันโอเจ้าก็คิดเช่นนั้นหรือหากฝ่าบาททรงเชื่อเช่นนั้นก็คงเป็นเช่นนั้นเพคะว่าอย่างไรนะคนฉลาดปราศจากความวุ่นวายคนกล้าปราศจากความกลัวคนฉลาดจะไม่กังวลใจคนกล้าก็จะไม่กลัวเพคะบังอาจนักกล้ากราบทูลฝ่าบาทเช่นนั้นได้อย่างไรจะบอกว่าข้ากลัวอีซอนหรือลมหนาวยังไม่ทันพัดผ่านแต่พระวรกายก็สั่นเทาแล้วไม่ใช่หรือเพคะคอยดูให้ดีก็แล้วกันดังหิมะที่หลอมละลายอีซอนจะมาลายหายไปวันนั้นใกล้จะมาถึงในไม่ช้าแล้ววาบมาที่ด้านนอกใครมาหรือขอรับมองอะไรกันคือว่าฝ่าบาทเสด็จมาเจ้าค่ะสุราในวังน่าจะอร่อยกว่านะเหตุใดถึงเลือกมาที่อีฮวาวอนได้จังหวะนี้ฝ่าบาทก็เสด็จออกมาจองยูฮาผู้ไม่เคยเห็นพระพักตร์ฝ่าบาทจองตาไม่กระพริบเลยแล้วเจ้าเป็นใครชื่อเสียงเรียงนามอะไรนี่คือฝ่าบาทถวายบังคมสิกระหม่อมจองยูฮาบัณฑิตที่พักอยู่อีฮวาวอนพะยะค่ะข้าก็นึกว่าเป็นเรือนพักแรมแต่ในนามมีแขกเข้าพักอยู่จริงๆสินะเจ้าก็พักผ่อนเถิดดึกมากแล้วและฝ่าบาทก็เสด็จกลับวังไปเพียงสองคนกับหัวหน้าองครักษ์จองยูฮามองตามไม่ละสายตาความแค้นที่อยากโค่นล้มทรราชมันจุกอยู่ในอก วับเข้ามาดูคังซานกับยุนดันโอบ้างไม่นึกเลยว่าฝ่าบาทจะทรงชวนมาอีฮวาวอนตกใจน่าดูสิท่าไม่เป็นอะไรเจ้าค่ะที่จริงพอฝ่าบาทเสด็จมาข้าก็พลอยเบาใจขึ้นเจ้าค่ะพลอยให้คิดว่าบางทีบทบาทอาจสลับกันแล้วก็ได้เจ้าค่ะสลับกันหรือตอนนี้คนที่ถูกความกลัวตามหลอกหลอนคือฝ่าบาทนี่เจ้าค่ะหาใช่ท่านพี่ไม่ข้าไม่เคยได้รับกำลังใจที่หาญกล้าถึงเพียงนี้มาก่อนไม่ใช่กำลังใจมันคือความเชื่อมั่นเจ้าค่ะข้าเชื่อมั่นว่าท่านพี่จะทำเป้าหมายอันทรงเกียรติได้สำเร็จฉะนั้นได้โปรดขึ้นครองบัลลังก์อย่างปลอดภัยด้วยเถิดเจ้าค่ะว่าแต่หากได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วจะทำสิ่งใดหรือเจ้าคะคังซานยังไม่รู้จะตอบสิ่งใดอะไรกันเจ้าคะไม่เคยคิดเลยหรือเจ้าคะจะมาเป็นพ่อของแผ่นดินแล้วค่อยๆคิดให้ถี่ถ้วนเถิดเจ้าค่ะแล้วเจ้าล่ะหากข้าได้ขึ้นเป็นกษัตริย์เจ้าจะทำอย่างไรเจ้าก็ค่อยๆคิดดูเถิดว่าอยากทำสิ่งใดตัดภาพมาที่ตอนเช้าไม่ต้องกังวลเรื่องเมื่อคืนหรอกจู่ๆฝ่าบาทก็ทรงชวนแวะมาระหว่างแอบเสด็จประพาสน่ะข้ารู้ดันโอบอกแล้วงั้นจะคุยเรื่องใดถึงได้อิดออดพิริพิไรนะคือว่าข้าอยากรู้ว่าเจ้ารู้อะไรบ้างหรือเปล่าเรื่องอะไรเรื่องแม่แท้ๆของข้าหรือว่าไม่ข้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับนางเลยจะเรื่องเล็กน้อยเพียงใดก็ได้ไม่รู้อะไรเลยหรอมีอยู่คนหนึ่งข้าไม่รู้แต่เขาอาจจะรู้แนะนำให้ข้ารู้จักหน่อยได้ไหมคังซานพยักหน้าวับมาที่สำนักทหารหลวงชั้นในสามวันหลังจากนี้จะมีการล่าสัตว์หลวงทาวีหมายถึงงานล่าสัตว์ที่กษัตริย์ส่งออกล่าเองงานล่าสัตว์จะจัดขึ้นที่ใดขอรับเขาอึงบงอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายก็จะไปร่วมด้วยอย่าให้มีจุดอ่อนระหว่างการอารักขาเด็ดขาดขอรับจากนั้นคังซานก็เดินมาที่ท้ายวังยืนคิดแผนการเด็ดเสียงดังว่าล่าสัตว์วันนั้นจะเป็นโอกาสโอกาสที่เราจะกำจัดฝ่าบาทเสียแล้วคังซานก็ล้วงถุงผ้าห้าสีที่ดันโอมอบให้ออกมาดูข้าจะอยู่ด้วยเจ้าค่ะอยู่เคียงข้างท่านพี่ยุนกูนามทักทายคังซานมองอะไรอยู่ไม่มีอะไรตัดภาพมาที่บูยงกักจองยูฮานั่งรอคังซานที่กำลังจะพาคนที่อาจจะรู้จักมารดาแท้ๆของเขาเจ้าเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรส่งคนมาสอดแนมข้าสินะข้าต้องการสืบข้อมูลเรื่องมกอินเฮวอย่าเข้าใจผิดนะมานั่งคุยกันเป็นจริงเป็นจังเถิดกระหม่อมนึกว่าพระองค์ทรงทราบว่าพระมารดาเป็นใครหมายความว่าอย่างไรที่ทรงนัดพบบัณฑิตมกอินเฮวที่นี่ก็เพราะเช่นนั้นไม่ใช่หรือจองยูฮาจึงไปชั่วขณะฮวายองนายหญิงแห่งบูยงกะคือแม่แท้ๆของข้าหรือไม่ทรงทราบจริงๆหรือพะยะค่ะจองยูฮาอึ้งจึงตะลึงสตันไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์ขนาดนี้ ตกค่ำฮวายองก็แอบดอดออกไปบ้านเสนาบดีซ้ายชินวอนโฮโดยมีบัญญาคอยสะกดรอยตามนางไปจังหวะนี้แก๊งสามสาวกีแซงก็เข้ามาหาเรื่องบัญญาได้เหมาะเจาะพอเหมาะพอดีนี่เออระเหยลอยชายอยู่หรือหากนายหญิงรู้เข้าจะทำอย่างไรหากเจ้าก่อเรื่องอีกรอบแค่ข้าไม่ก่อเรื่องก็พอแล้วสินะว่าอย่างไรนะปิดปากให้สนิทหากนายหญิงรู้เข้าข้าก็จะรู้ทันทีว่าเจ้าบอกนางแล้วบัญญาก็เดินออกไปแต่แมวอนกลับพยักหน้ารับอย่างง่ายดาย พยักหน้าทำไมว่านอนสอนง่ายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แมวอนเจ้ากลัวหรือ กลัวอะไรล่ะบัญญามันมีผู้พิพากษาจางคอยหนุนหลังอยู่ยั่วยุมันไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานี่พูดจบก็เดินหนีออกไปเลยข้าว่านางกลัวนะแล้วมาลงที่ข้าทำไม ทางด้านบัญญาก็สะกดรอยตามฮวายองมาจนถึงหน้าบ้านหลังหนึ่งเออทราบหรือไม่เจ้าคะว่านี่เป็นเรือนของใครเจ้าไม่ใช่คนแถวนี้สิท่าที่พำนักของอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายผู้ยิ่งใหญ่นะสิงั้นหรือขอบพระคุณเจ้าค่ะวับเข้ามาที่ด้านในกระหม่อมผิดหวังในตัวพระองค์ยิ่งนักทรงคอยนำมกอินเวเพื่อมาทอดทิ้งไปไม่ใยดีเช่นนี้หรือข้าไม่มีข้อแก้ตัวใดๆเลยแต่ข้าตัดสินใจทำสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับเราทั่วทั่วข้าจะไปเข้าเฝ้าพระพันปีและขอให้พระองค์อภัยโทษนัดหมายให้ทีไม่พะยะค่ะอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายกระหม่อมต้องได้พบเกตหิมะก่อนหลังพบเขาแล้วกระหม่อมจะตัดสินใจเองพะยะค่ะเฮ้อตามนั้นเมื่อออกมาที่ด้านนอกจองยูฮาก็ได้พบกับฮวายองพูดคุยกันราบรื่นดีหรือไม่เพคะคราวก่อนข้าพูดจาแรงไปหน่อยขอโทษนะไม่เป็นไรเลยเพคะหม่อมฉันน่าจะคิดถึงเจตจำนงของพระองค์จากนี้ไปอย่ามายุ่งเรื่องของข้าอีกรวมถึงอย่ามาพบปะกันเช่นนี้ด้วยยังทรงไม่วางพระทัยในตัวหม่อมฉันหรือเพคะถึงตอนนี้ข้าจะถอยแล้วแต่ข้าก็ยังเป็นอีกยอมพนัดดาโดยชอบธรรมผู้เป็นภัยต่อกษัตริย์เรื่องนี้ไม่มีวันเปลี่ยนกษัตริย์ไม่ทรงทราบเรื่องพระองค์เพคะฉะนั้นแล้วข้าอาจจะถูกจับได้ทุกเมื่อคนใกล้ตัวข้าอาจตกอยู่ในอันตรายได้ทั้งนั้นข้าไม่อยากสูญเสียท่านไปอีกคนจองโยฮาพูดทั้งน้ำตาตัดภาพมาที่ตอนเช้าอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายชินวอนโฮคอยหนุนหลังมกอินเวหรือนึกไม่ถึงเลยอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายขอให้ข้านัดพบเจ้าให้เขาจะเข้าร่วมการรวมพลวันนี้ด้วยหากเจ้าอยากพบเขาข้าจะจัดแจงให้มองตาก็รู้เสือกแน่นอนวับมาที่สามบัณฑิตหน้าใสจะลำบากตามพวกเรามาทำไมเราต่างรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นใครหมดแล้วให้กระหม่อมตามติดเป็นเงาไม่ดีกว่าหรือพะยะค่ะปล่อยเขาตามไปเถอะเขายังไม่เชื่อใจข้าน่ะอีกอย่างสามหัวย่อมดีกว่าสองหัวพะยะค่ะหมายความว่าอย่างไรกระหม่อมเองก็ปรารถนาสุดหัวใจพะยะค่ะเจ้านายต้องได้ขึ้นครองบัลลังก์ผลคุ้มกันถึงจะเป็นอิสระหังซานยิ้มแล้วตบไหล่คิมชียอนแล้วเขาก็เดินนำไปก่อนคิมชียอนจึงพูดกับจองยูฮาว่าอย่าถือสาไปเลยการระแวงสงสัยไปเสียทุกอย่างถือเป็นหน้าที่ของข้าแล้วคิมชียอนก็เดินตามขังซานไปจองยูฮาเองก็ยิ้มพวกเขามีมิตรภาพที่ดีเกินกว่าที่จะไม่เชื่อใจหรือให้โอกาสกันและกันตัดภาพมาที่จุดรวมพลราษฎรโดนกดขี่ไม่พอยังต้องเผชิญภัยหนาวเหน็บเสียงร่ำไห้ของไพร่ฟ้าก้องกังวานทั่วทุกสารทิศแล้วพะยะค่ะยามใบไม้ผลิบานมาเยือนพวกเขาอาจต้องสร้างกระท่อมบนหลุมศพนับร้อยพันก็เป็นได้เหล่าเสนาบดีต่างสนใจแต่อำนาจแค่เปลี่ยนกษัตริย์ก็ไม่อาจทำให้อะไรดีขึ้นชั่วข้ามคืนจะบอกว่าเราต้องเปลี่ยนพวกข้าราชบริพารช่อฉนก่อนหรือพะยะค่ะเราควรเริ่มจากเหล่าสามสำนักที่หมดใจจะโต้แย้งและถวายคำแนะนำไม่ใช่หรือสามสำนักผู้รับผิดชอบเรื่องประชาสัมพันธ์ยิ่งบ้านเมืองลำบากเท่าไรกษัตริย์ก็ยิ่งทวินหาข้าราชบริพารชาญฉลาดเท่านั้นบุรุษที่มีความมุ่งมั่นแรงกล้าและเฉลียวฉลาดเช่นพวกเจ้าควรเข้ารับราชการเสียยูฮาวางแผนไว้แล้วทรงหมายความเช่นไรพะยะค่ะแผนจะสร้างเรือนใหม่บนปราสาททรายที่พังทลายลงแล้วคังซานก็นึกถึงคำพูดของยุนดันโอหากได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วจะทำสิ่งใดหรือเจ้าคะจะมาเป็นพ่อของแผ่นดินแล้วค่อยๆคิดให้ถี่ถ้วนเถิดเจ้าค่ะข้าไม่เคยคิดเรื่องนั้นเลยเป้าหมายของข้าคือการโค่นล้มฝ่าบาทมาตลอดและก็ยังวนเวียนอยู่ที่เดิมปราสาททรายต้องทลายลงก่อนพะยะค่ะก่อนออกล่าบนเขาอึงบงทรงคิดถึงเรื่องนั้นเป็นพอพะยะค่ะหากพระทัยไขว้เขวลูกธนูก็ย่อมเอ็นไหวตามไปด้วยแล้วจังหวะนี้เสนาซ้ายชินวอนโฮก็เดินทางมาถึงพอดีนั่นเขาไม่ใช่หรือพะยะค่ะอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายชินวอนโฮวับมาที่บัญญาตอนนี้นางก็เดินทางมาที่สำนักเขตเมืองหลวงบัญญาเข้ามาทำอะไรที่นี่ผู้พิพากษาจางอยู่หรือไม่เจ้าคะวับเข้ามาด้านในมีอะไรหรือเมื่อคืนข้าตามนายหญิงไปนางเข้าไปในเรือนอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายเจ้าค่ะจางแทวามองหน้าสมุนนอนบอนไส้เข้าใจแล้วหากรู้สิ่งใดอีกก็มาบอกข้าเจ้าค่ะแล้วบัญญาก็กลับออกไปจับตาดูเขาไว้ท่าทางอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายจะมีแผนการใดสักอย่างขอรับนายท่าน ว่ามาที่คังซานกับชินวันโฮไม่ทันได้ตั้งตัวเลยพะยะค่ะไม่นึกว่าพระราชนัดดาจะเข้าไปในรั้ววังหลวงข้าเองก็ตกใจที่รู้ว่าท่านหนุนหลังมกอินเวอยู่นายของกระหม่อมมีเพียงแผ่นดินโชซอนเท่านั้นกระหม่อมบังอาจยืมพระนามของพระองค์มาก็จริงแต่โปรดคิดเสียว่ากระหม่อมทำเพราะความภักดีเพื่อปกป้องบ้านเมืองให้พ้นจากความทุกข์ยากพะยะค่ะวิธีการไม่เที่ยงตรงแต่เจตนาภักดีหรือท่านขอพบข้าเพื่อแก้ตัวอย่างนั้นหรอกระหม่อมใคร่อยากกราบทูลถามพระองค์เองว่าพระองค์มีเจตจำนงเช่นไรทรงคิดจะประหารฝ่าบาทหรือพะยะค่ะใต้เท้าทำตามความประสงค์ร่วมกับมกอินเวไปเถิดส่วนข้าจะทำสิ่งที่ข้าต้องการเมื่อกลับมาถึงอีฮวาวอนจริงสิรู้หรือไม่ข้าแก่กว่าพวกเจ้าสองปีนะกะแล้วเชียวแม้แต่ผลคุ้มกันก็ปิดบังอายุอานามตนไม่ได้ข้าก็ว่าเรื่องที่เรารุ่นเดียวกันน่าสงสัยที่สุดแล้วเช่นนั้นพวกเจ้าคนไหนแก่กว่ากันข้าน่าจะเกิดก่อนนะข้าเกิดช่วงใบไม้ผลิต้นใบไม้ผลิซะด้วยเช่นนั้นคังซานก็เป็นพี่สินะอายุเท่ากันมาพงมาพี่อะไรเป็นพี่น้องก็ต้องสนสิขนาดฝาแฝดยังมีพี่น้องเลยเจ้าเพิ่งจะเอาดาบจ่อคอข้าอยู่หยกหยกตอนนี้มายอมรับว่าข้าเป็นพี่น้องแล้วเป็นเกียรติอะไรเช่นนี้จังหวะนี้ยุนดันโอก็โผล่หัวขึ้นมาข้างกำแพงทำเอาหนุ่มๆตกใจเฮ้ยเฮ้ยเจ้าไปทำอะไรไปทำอะไรตรงนั้นทำความสะอาดแปลงดอกไม้อยู่เจ้าค่ะว่าแต่ใครเป็นพี่เป็นน้องใครหรือเจ้าค่ะซวยแล้วไงตัดภาพเข้ามาด้านในยุนดันโอรินสุราให้คังซานกับจองยูฮาแต่ลืมว่าคิมชียอนก็ยกจอกสุรารออยู่ไม่มีตรงไหนเหมือนกันสักตรงยุนดันโอแนมหน้าสองหนุ่มเช่นนั้นท่านพี่ก็เป็นเชื้อพระวงศ์หรือเจ้าคะเช่นนั้นที่บอกว่าเอาดาบจ่อคอเรื่องนั้นน่ะดันโอข้าเป็นหัวหน้ามกอินเฮน่ะคังซานจับเขาห้ามจองยูฮาว่าอย่าบอกนางแต่เขาตัดสินใจจะบอกความจริงให้ดันโอทราบข้าพยายามขึ้นคลองบัลลังก์โดยอ้างชื่ออีซอนยุนดันโอวางขวดสุราเสียงดังตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าข้าเป็นใครพวกเราปรับความเข้าใจกันแล้ว
จังหวะนี้คิมชียอนก็ยื่นแขนไปหยิบขวดสุรามารินเองก็ได้วะ
ช้าก่อนเช่นนั้นท่านพี่ชียอนก็รู้ทั้งหมดอยู่แล้วหรือเจ้าคะเขามองคังซานกับจองยูฮาที่ส่ายหน้าหงึกๆโอ้ยใครก็รู้นี่ว่าข้ามันพวกหูไวตาไวแล้วดันโอก็เครียดหนักกว่าเดิมลินสุราล้นจอกยกกอกปากเพียวๆคังซานถึงขั้นต้องยกขวดสุราออกไปไกลๆตัดภาพมาที่เรือนเล็กคิมชียอนวิ่งมาเรียกฮงจูให้ออกมาดูสิ่งมหัศจรรย์บนท้องฟ้าแม่นางฮงจูออกมาข้างนอกประเดี๋ยวสิดึกดื่นป่านนี้มาทำอะไรที่นี่เจ้าคะข้ามีอะไรจะให้เจ้าดูต้องเป็นตอนนี้เท่านั้นฮงจูจึงลุกเดินออกมาเห็นดาวสีเพลิงนั่นหรือไม่ข้าไม่เคยเห็นมันอยู่ใกล้จันทร์เต็มดวงถึงเพียงนี้ช่างเป็นภาพหาดูยากยิ่งนักเจ้าค่ะอยู่เคียงข้างกันแล้วงดงามเหลือเกินแต่อีกไม่นานก็คงหายไปสินะเจ้าค่ะรีบอธิษฐานสิดาวหายากดวงนั้นจะทำให้คำขอของเจ้าเป็นจริงขึ้นทวีคูณเลยว่าแล้วหงจูก็อธิษฐานตามที่คิมชียอนแนะนำขออะไรนะ่ะอย่าถามเลยเจ้าค่ะท่านบัณฑิตก็ขอพรด้วยสิเจ้าค่ะไม่มีสิ่งใดอยากทำให้สำเร็จหรือเจ้าค่ะหากข้าต้องทำอะไรให้ได้แล้วก็ประสบความสำเร็จกระมังท่านนี้ก็เหลือเกินฮงจูเขินเพราะว่าคำว่าประสบความสำเร็จของคิมชียอนก็คือทำตามที่ลุงยุกโฮกับแม่นาจูต้องการนั่นแหละสุดท้ายเขาก็จะได้แต่งงานกันว่ามาที่ตอนเช้ายุนกูนำยืนยืดเส้นยืดสายทำทีออกกำลังกายที่ลานหน้าห้องพักคังซานเห็นเข้าก็เลยขอเปลี่ยนวันหยุดซะเลยพรุ่งนี้วันหยุดเจ้าใช่หรือไม่ใช่เดชะบุญยิ่งนักข้าไม่ชอบล่าสัตว์อยู่แล้วแต่เรื่องขึ้นเขานี่ยิ่งให้ตายเกียดเข้าไปใหญ่คือพรุ่งนี้พอจะแลกกะกับข้าได้หรือไม่แลกกะหรือต้องเป็นข้าด้วยหรือไม่ได้ยินหรอข้าบอกว่าข้าไม่ชอบขึ้นเขาพรุ่งนี้วันครบรอบวันตายของพ่อข้าน่ะพอจะช่วยกันได้หรือไม่เออคือว่า ข้าไม่ชอบขึ้นเขาจริงๆดันโอวิ่งเข้ามาสมทบช่วยคังซานโกหกยุนกูนำข้าล้างถ้วยล้างชามสำหรับพิธีรำลึกไว้แล้วพวกกับข้าวกับปลาต้องการสิ่งใดเพิ่มหรือไม่เจ้าคะประเดี๋ยวข้าซื้อมาให้ตอนไปจ่ายตลาดไม่ต้องกับข้าวน่าจะพอแล้วปีก่อนไม่มีโอกาสได้ทำปีนี้เลยอยากโอ๊ยพอแล้วก็ได้แต่ตอนข้าขอแลกบ้างเจ้าก็ต้องแลกนะได้ทุกเมื่อข้ายินดีแลกกับเจ้าสองไม่สิสามทีไปเลยสามทีหรือรักษาสัญญาด้วยนะได้ข้าสัญญาวาบมาที่วังหลวงเสนาบดีซ้ายชินวอนโฮจึงมาเข้าเฝ้าฝ่าบาทและทูลว่าจะมีการนัดพบปะในวันที่สิบห้าเดือนนี้พะยะค่ะวันนั้นอีซอนจะเปิดเผยตัวตนยังอีกนานเลยสถานการณ์อาจเปลี่ยนไปก่อนจะถึงตอนนั้นฝ่าบาทพลทหารของเราเตรียมตัวพร้อมแล้วพะยะค่ะอีซอนพระราชนัดดาผู้ถูกปลดจะต้องพบจุดจบก่อนสิ้นเดือนนี้พะยะค่ะแต่ถ้าหากมันรอดชีวิตไปได้ล่ะอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายจะยอมให้ข้าบั่นคอแทนหรือไม่พะยะค่ะกระหม่อมยินดีให้ฝ่าบาทบั่นคอกระหม่อมข้าจะเชื่อใจท่านก็แล้วกันตัดภาพมาที่บ้านสมุนก็มารายงานชินวอนโฮเกี่ยวกับจางแทวาเจ้าคิดว่าผู้พิพากษาจางน่าจะรู้แล้วสินะขอรับใต้เท้ามีคนเห็นฮวายองเข้ามาในเรือนท่านขอรับเข้าใจแล้วเจ้ากลับไปเถิดพอกลับออกมาก็โดนทุบหัวยัดถุงดำอุ้มมาพบจางแทวาโดนซ้อมเกือบปางตายเจ้าหมดประโยชน์กับข้าแล้วและสมุนก็จัดการดึงเชือกที่มัดติดคอนั้นเพื่อสังหารเขาทิ้งแต่ก่อนจะหมดลมหายใจก็ยังพูดออกมาว่ามกอินเฮว่าอย่างไรนะอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายอยู่เบื้องหลังมกอินเฮขอรับหากเจ้าพูดเช่นนี้เพื่อหวังเอาตัวรอดแต่ท้าวชินวอนโฮกำลังใช้มกอินเฮเป็นเครื่องมือเพื่อตั้งอีซอนพระราชนัดดาผู้ถูกปลดขึ้นเป็นกษัตริย์ขอรับเช่นนั้นหัวหน้าขันทีกับฮวายองก็ช่วยเขาอยู่ด้วยหรือขอรับจางแทฮวามีเรื่องดีๆไปทูลฝ่าบาทแล้วตัดภาพมาที่คังซานตอนนี้เขาก็พายุนดันโอมาที่บ้านหลบภัยที่เขาแอบซื้อเอาไว้ข้าซื้อเรือนนี้ไว้เผื่อเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นเหตุสุดวิสัยหรือเจ้าคะคิดว่าเจ้าน่าจะต้องการที่ปลอดภัยไว้ซ่อนตัวคนใกล้ตัวข้ามักต้องตกอยู่ในอันตรายเสมอน่ะคงจะเหลือเวลาไม่มากแล้วสินะเจ้าคะวันสำคัญใกล้เข้ามาแล้วใช่ไหมเจ้าคะวับเข้ามาด้านในบ้านหากสิ่งที่ท่านพี่กังวลใจหากมันเกิดขึ้นจริงท่านพี่ก็คงไม่ได้อยู่ที่นี่ถึงตระเตรียมทุกอย่างไว้ก่อนสินะเจ้าคะคังซานกอดยุนดันโอเอาไว้แล้วบอกว่าข้าจะอยู่ที่นี่อยู่เคียงข้างเจ้าเหมือนตอนนี้ไม่นึกว่าวันนั้นจะมาถึงเร็วเพียงนี้หรือว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้เจ้าคะคังซานพยักหน้าข้าคิดว่าหากข้าหายตัวไปเฉยๆเจ้าคงเป็นห่วงแย่กลับมาก่อนตะวันลับขอบฟ้านะเจ้าคะมาค้างคืนด้วยกันได้ข้าจะกลับมาก่อนจันทร์ส่องแสงสว่างไสวจากนั้นก็มานั่งคุยกันที่ด้านนอกจริงสิวันนั้นท่านพี่ถามข้านี่เจ้าคะว่าข้าอยากทำสิ่งใดใช่คิดแล้วหรือยังเจ้าค่ะมีสิ่งหนึ่งที่ข้าอยากทำมาตลอดแต่ยังทำไม่สำเร็จอะไรหรือสิ่งที่เจ้ายังทำไม่สำเร็จไปที่อันไกลโพ้นไปให้ไกลแสนไกลเจ้าค่ะไกลหรือบางครั้งข้าก็รู้สึกอัดอั้นหนักใจเพราะอีฮวาวอนเจ้าค่ะไม่สิเพราะครอบครัวต่างหากคงเพราะข้าพยายามสุดความสามารถแล้วแต่ก็ยังปกป้องพวกเขาได้ไม่ดีด้วยซ้ำท่านพี่ชียอนทำให้พี่สาวข้ายิ้มได้ทันตาเลยเจ้าค่ะตอนนั้นแหละที่ข้ารู้ตัวว่าความกระวนกระวายใจของข้าเป็นต้นเหตุให้พี่ข้าต้องป่วยและการต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆก็ไม่ต่างอะไรกับความตายเพราะเจ้าคอยเป็นห่วงและปกป้องนางนางถึงยังมีชีวิตอยู่และได้พบชียอนคิดเช่นนั้นจริงหรือเจ้าคะเจ้าคนคิดจะกินแล้วชักดาบเช่นนั้นใครรับเข้ามาอยู่ด้วยเล่าที่บอกว่าอยากไปให้ไกลแสนไกลอยากไปไหนหรือ ก็ที่ไหนก็ได้เจ้าค่ะได้ขึ้นเหนือล่องใต้ทั่วแดนก็ดีได้ไปเมืองชายทะเลแสนไกลก็คงดีเช่นกันเช่นนี้นี่เองข้าไม่รู้เลยไม่เคยรู้ว่าเจ้ารู้สึกเช่นนั้นหากมีท่านพี่อยู่ข้างกายข้าการเดินทางคงรื่นรมยิ่งไปอีกเจ้าค่ะแต่ว่าอยู่ที่นี่ก็ดีไม่แพ้กันเจ้าค่ะแล้วยุนดันโอก็โน้มตัวเข้าไปจุมพิตคังซานคังซานก็สู้กลับประหนึ่งว่าจะไม่ได้จุมพิตกันอีกแล้วดังนั้นพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเข้าไปคุยกันข้างในบ้านดีกว่าอากาศมันหนาวเหลือเกินคังซานจึงดึงเชือกเสื้อของยุนดันโอออกทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ธรรมชาติสร้างสรรค์นั่นแหละท่านผู้ชมพอเทียนดับไปเพียงไม่กี่อึดใจฟ้าก็สางคังซานจุ๊บที่หน้าผากและวางจดหมายน้อยไว้ให้ยุนดันโอข้าจะกลับมาโดยสวัสดิภาพนะเมื่อคังซานลุกออกไปยุนดันโอก็ลืมตาตื่นขึ้นมานางจงใจให้เกิดเรื่องเมื่อคืนนั้นกลัวว่าจะไม่ได้เจอกันอีกอย่างน้อยก็ถ้าท้องก็จะได้เห็นหน้าลูกแทนคังซานแอดก็มั่วไปวาบมาที่คู่ของคิมชียอนบ้างขณะนี้ฮงจูก็กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องรอคิมชียอนพาไปแอวแม่นางฮงจูขอเข้าไปสักประเดี๋ยวได้หรือไม่เจ้าค่ะเชิญเจ้าค่ะเมื่อเข้ามาคิมชียอนเห็นใบหน้าสวยๆและรอยยิ้มสดใสนั้นถึงกับตะลึงวันนี้คณะละครจะมาที่ตลาดเจ้าค่ะแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วคือว่าแม่นางมีเรื่องอะไรหรือเจ้าคะข้าติดนัดสำคัญกระทันหันไว้ไปดูคณะละครกันวันหลังนะหากเป็นนัดสำคัญข้าก็คงทำอะไรไม่ได้เจ้าค่ะไปดีนะเจ้าค่ะแต่ข้าก็โล่งใจยิ่งนะหากไม่ได้เห็นว่าวันนี้เจ้างามเพียงใดคงเสียดายน่าดูว่ามาที่เขาอึงบงสถานที่ล่าสัตว์ตอนนี้ฝ่าบาทอีชางกำลังออกล่าสัตว์ยิงก็พลาดกวางก็วิ่งหนีขอสุรามาย้อมความสามารถนิดนึงลำพังไม่ดื่มก็ยิงไม่โดนอยู่แล้วก็ยังจะดื่มอีกกระหม่อมเป็นห่วงพระพลานามัยของฝ่าบาทพะยะค่ะพอดื่มเหล้าเสร็จกำลังจะตามสัตว์ไปจางแทวาก็ควบม้าคาบข่าวร้ายมาบอกลดอาวุธลงกระหม่อมผู้พิพากษาจางแทวามาเข้าเฝ้าเพื่อกราบทูลเรื่องเร่งด่วนพะยะค่ะเสนาซ้ายชินวอนโฮจึงลงจากหลังม้าแล้วก็เดินไปรับสารที่จางแทวาส่งมาสิเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอีซอนกระหม่อมใคร่อยากทูลถวายฝ่าบาทโดยตรงพะยะค่ะฝ่าบาทก็พยักหน้าอนุญาตทั้งสองจึงได้มายืนคุยกันส่วนตัวจดหมายคือกระดาษเปล่าอะไรของเองจดหมายอาจถูกสกัดตัดหน้าไปโดยง่ายกระหม่อมจึงไม่ได้เขียนสิ่งใดไว้ใครจะมาสกัดไว้ล่ะอัครมหาเสนาบดีฝ่ายซ้ายชินวอนโฮคอยหนุนหลังมกอินเวมาตลอดพะยะค่ะชินวอนโฮหวังให้อีซอนขึ้นครองบัลลังก์พะยะค่ะหัวหน้าขันทีและพระพันปีก็สนับสนุนเขาวังหลวงอาจมีกบฏแฝงตัวยั่วเยี้ยเต็มไปหมดพะยะค่ะฝ่าบาทหันไปมองชินวอนโฮและขันทีโนซองกิวเจ้าพิสูจน์ข้อกล่าวหานี้ได้หรือไม่กระหม่อมจับตัวพยานที่ฝ่าบาททรงสอบปากคำได้ไว้ที่วังหลวงแล้วพะยะค่ะจังหวะนี้ชินวอนโฮจึงได้เดินเข้ามาแทรกการสนทนาของทั้งสองคนฝ่าบาทกระหม่อมเชื่อว่าหากเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอีซอนก็ควรถึงหูกระหม่อมเช่นกันอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายท่านเคยสัญญาว่าจะชดใช้ด้วยชีวิตใช่หรือไม่กระหม่อมสัญญาไว้เช่นนั้นฝ่าบาทพับจดหมายเก็บไว้ในเสื้อแล้วพูดว่าข้าต้องการได้ยินเพียงเท่านี้แหละกลับวังเถอะฝ่าบาทเดินไปขึ้นขี่ม้าแล้วมองไปที่ชินวอนโฮกับโนซองกิวจากนั้นก็คิดในใจเสียงดังว่าพวกมันอยากกำจัดข้าและแต่งตั้งอีซอนเป็นกษัตริย์หรือคิดได้เท่านั้นฝ่าบาทก็ควบม้าออกไปไม่รอราชองครักษ์เลยฝ่าบาทไปอารักขาฝ่าบาทเร็วเข้าขอรับ วับมาที่คิมชียอนกับยุนฮงจูขณะนี้นางก็เดินออกมาส่งคนรักไปเถิดเจ้าค่ะ ประเดี๋ยวข้าเดินไปส่งที่ประตูรั้ว ทั้งสองเดินจูงมือกันออกมาได้ไม่เท่าไหร่ คิมชียอนก็สัมผัสได้ถึงรังสีอันตรายที่กำลังจะมาเยือน กลุ่มชายชุดดำกระโดดข้ามกำแพงเข้ามา ไม่รู้ว่ามุ่งหมายสิ่งใด คิมชียอนกำมือฮงจูไว้แน่น ท่ามกลางสถานการณ์อันน่าตื่นตระหนกตกกระใจมากสำหรับแม่นางฮงจู วับมาที่ฝ่าบาทที่ควบม้าเสด็จกลับวังหลวงด้วยความโมโหไม่รอราชองครักษ์เลย ระหว่างทางก็พบกับชายชุดดำยืนขวางเอาไว้ ฝ่าบาทหยุดม้ากระทันหัน ในที่สุดก็ปรากฏตัวสินะอีซอน ต่างฝ่ายต่างก็ยิงธนูเล็งไปที่อีกฝ่าย จบ อี พี ที่ สิบสี่ แต่เพียงเท่านี้เพคะ ตอนต่อไปของซีรีส์จะฉายในวันจันทร์ที่ แปด อังคารที่ เก้า พฤษภาคมนี้นะคะ รอลุ้นกันอีกใน อี พี ถัดไปเจ้าค่ะ และในท้ายสุดนี้ขออนุญาตกล่าวอวยพร ท่านผู้ชมผู้ฟังผู้ติดตามหรือผู้ที่บังเอิญมาพบแล้วก็กดติดตามว่าอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขาอย่าลืมกดติดตามพวกเราองค์หญิงอีพะยูนและลูกๆอีกสี่ตัวด้วยเพคะ เจอกัน อี พี หน้าเจ้าค่ะ